ว่าดูการให้ตัวเป็นยังไงมั่งนะครับ นี่ครับการให้ตัวนะครับ ซ้ายขวาครับ สวัสดีครับผมsawan rc นะครับวันนี้นะครับจะเอานี่ครับแคท D9 นะครับ เป็นงานสร้างจากช่างชุนภูเก็ตนะครับ งานสร้างจากโลหะทั้งคันครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกครับนี่ครับ นี่ครับ สไลด์เหมือนจริงครับ ช่วงล่างเขาเนียนจริงครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันก่อนครับ นี่ครับช่วงล่างครับ นี่ครับ อิสระเหมือนจริงครับ นี่ครับดูช่วงล่างครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับช่วงล่างเหมือนจริงครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนครับ นี่มือนี่ กดได้นะครับเหมือน มีสปริงนะครับกดได้ของเหมือนของจริงครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู เอาละครับเดี๋ยวมาดูระบบผานกันครับ นี่นะครับ ระบบผานเป็นระบบให้ตัวได้ครับซ้ายขวานะครับ ปรับได้นะครับเป็นลูกตา อิสระครับ นี่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้วางระบบไฮดรอลิกนะครับ จะถอดผานเอาไปวิ่งขนซุงก่อนครับ คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า นะครับ ดูข้างในครับ ดูด้านในตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ การให้ตัวนะครับ ลูกปืนนะครับ ให้ตัวได้ครับ เดี๋ยวนี้เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูระบบ เดี๋ยวเรามาเทสระบบกันครับ นะครับ เดี๋ยวผมมาเทสระบบขับเคลื่อนครับเดี๋ยวผมขอติดเครื่องแป๊บครับ เดินหน้าครับ เอาละครับเดี๋ยวเราลองปีนของดูครับ เอาละครับเดี๋ยวเราลองปีน หินดูนะครับ ว่าดูการให้ตัวเป็นยังไงมั่งนะครับ นี่ครับการให้ตัวนะครับ ซ้ายขวาครับ ได้เดี๋ยวดูทางซ้ายมั้งครับ นี่ครับ ดูความเร็วนะครับความเร็วในการหมุนรอบตัวครับ โอ้โหหมุนได้รอบตัวความเร็วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปเทสพื้นราบกันอีกทีนะครับ ตอนขนซุงนะครับ เอาละครับเมื่อกี้เราเทสระบบไปทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะลากเทรลเลอร์นี่ครับไปขนซุงเข้าป่ากันครับว่าวิ่งในป่าจะเป็นยังไงมั่งนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราลองวิ่งดูเลยครับ แล้วครับเมื่อกี้เรารีวิวไปแล้วนะครับการทำงานนะครับแต่นี้เรามาลองทดสอบสมรรถนะลุยกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอเข้าป่าเลยครับ มาครับลุยกันเลยครับ เร็วครับ เร็วได้ เอาละครับเดี๋ยวเราเข้าป่าครับไปขนฟืนกันครับ ไปลองชนต้นไม้ดูครับ ว่ากำลังจะดีขนาดไหนครับ รถ ไม่ชนชนเลย <laughs> เอาละครับเราเข้าป่ากันครับ ไปครับ เอาละครับเราเข้าป่ากันนะครับ จะขนฟืนนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับขนฟืนไปติดตามคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ